หลังจากคลิปที่แล้วเราก็พาทัวร์เอเชียทีคไปบางส่วนแล้วนะครับ สำหรับคนที่จองตั๋วขึ้นเรือก็ต้องไปเช็คอินเพื่อรับตั๋วก่อนนะครับ ได้ตั๋วมาแล้วเราก็มาต่อแถวขึ้นเรือครับ คนเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งที่นั่งกันนะครับ ในตั๋วจะบอกเบอร์โต๊ะตามที่เราได้จองไว้ครับ ขึ้นเรือให้ทันก่อนเวลาเรือออกก็พอครับ รอบของเราจะเป็นรอบ 5 โมงเย็นนะครับ บนเรือจะมีห้องอาหารทั้งชั้นล่างและชั้นดาดฟ้านะครับ มีแตงโมแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือก็มาเจอกับเพื่อนๆของเรานะครับ มากันกับครอบครัว
สวัสดีค่ะ
หวังว่าคุณแม่คงชอบนะครับ
สวัสดีครับแม่
ในระหว่างที่รอเรือออกจากท่า ก็จะมี Welcome Drink เสิร์ฟให้กับทุกที่นั่งนะครับ เรือลำข้างๆก็กำลังสนุกเลยครับ หรือว่าเราจะย้ายไปขึ้นลำนั้นดี ในส่วนของอาหารก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ น่าอร่อยทุกเมนูเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวานและผลไม้นะครับ ถ้าทานครบทุกเมนูเนี่ย งานนี้มีจุกแน่ๆล่ะครับ พอเรือเริ่มแล่นออกจากท่า ไลน์บุฟเฟ่ก็เริ่มเปิดทำการแล้วนะครับ ส่วนเครื่องดื่มบนเรือก็จะเสิร์ฟเป็นน้ำเปล่านะครับ แต่ถ้าหากใครต้องการเครื่องดื่มอื่นๆ บนเรือก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องจ่ายเพิ่มครับ ใช้เวลาไม่นานเรือก็แล่นมาถึงสะพานตากสิน ตรงที่เรามาขึ้น shuttle boat ไปเอเชียทีคนั่นแหละครับ อีกฝั่งของเรือก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ บนเรือก็จะมีนักร้องเสียงเพราะๆร้องเพลงให้เราฟังตลอดทั้งทริปนะครับ เราก็ทานอาหารไปเรื่อยๆ วิวดีอาหารอร่อย ก็ค่อนข้างที่จะเจริญอาหารพอสมควรครับ ตอนนี้ทางหัวเรือก็แจ้งให้ทุกคนก้มต่ำนะครับ เพราะว่ากำลังจะลอดสะพานพระปกเกล้ากันครับ บนสะพานพระปกเกล้าก็จะมีสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาด้วยนะครับ ว่างๆก็ลองไปเดินเล่นกันดูครับ ถัดมาเราก็กำลังจะลอดสะพานพุทธกันนะครับ เป็นอีกสะพานที่เชื่อมการคมนาคมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าสะพานจะต่ำกว่าเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเย็นๆ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับ อีกฝั่งของเรือเราก็จะมองเห็นวัดอรุณนะครับ ในบรรยากาศตะวันตกดิน ซึ่งวัดอรุณก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ พอเรือแล่นมาก่อนถึงสะพานพระปิ่นเกล้า เรือก็กลับลำนะครับ กลับลำตรงหน้าคลองบางกอกน้อยนี่แหละครับ เราก็จะผ่านโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ขากลับเราก็มาลอดใต้สะพานกันอีกรอบครับ รอบนี้เหมือนน้ำจะลดลงแล้วนะครับ หรือคนบนเรืออาจจะทานอาหารเต็มที่แล้ว เรือก็เลยหนักขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ในที่สุดเราก็กลับมาถึงท่าเรือเอเชียทีคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ รวมเวลาในการล่องเรือก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับสำหรับทริปนี้ก็อิ่มทั้งอาหารทั้งบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่าคุ้มสุดๆครับ ไว้มีโอกาสจะมาอีกรอบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ